สองมือพนม ก้มกราบหลวงพ่อคูณ พระผู้ทรงบุญ ชีวิตนี้ท่านมีแต่ให้ มาด่านคุณทศ ไปกราบท่านอยู่ไม่ไกล อยู่วัดบ้านไร่ เชิญไปกราบหลวงพ่อคูณ กราบพ่อคุณทศสร้างฝายทดน้ำช่วย
สวัสดีค่ะ ปวรารัตน์
เชี่ยวประกรณ์เกียรติ
การเกษ ตร
สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมาขอนำเสนอสถานการณ์การเกษตรของจังหวัดนครราชสีมา
เขียนเป็นจดหมายเหตุ ชื่อของพ่อคุณทศ
เป้าหมายที่จะเกิดขึ้น รวมถึงงานที่จะดำเนินงานในปีงบประมาณ 2569 ตามมารับชมกันได้เลยค่ะ
ของดีมากมายเล่าไป 3 วัน ไม่หมด
พื้นที่ที่มีศักยภาพในการผลิตพืช
ของดีด่านคุณทศ
โดยจังหวัดนครราชสีมา
ข้าวปลาอ้อยมันฉันม
มีพื้นที่ทั้งหมด 12.8 ล้านไร่
ี
พื้นที่การเกษตรกว่า 8.3 ล้านไร่พื้นที่สปก
วันไหนใครผ่านมาด่านคุณทศ
4 ล้านไร่ พื้นที่ป่าไม้ 2 ล้านไร่ และพื้นที่ชลประทานกว่า
รักไม่มีหมดสาวด่านคุณทศ
720,000ไร่ สำหรับครัวเรือนเกษตรกรมีทั้งหมด 272,132 ครัวเรือน
แสนดี เป็นเมืองนา
โดยมีพืชเศรษฐกิจหลักดังนี้ค่ะ
มาเนิ่นนานหลายป
ข้าว จำนวน
ี
3.3 ล้านไร่เศษ
มาด่านคุณทศ
ผลผลิตรวม
วันนี้กราบบารมีปริสุทโธ
1.47 ล้านตันมูลค่ารวมกว่า 20,000 ล้านบาท มันสำปะหลัง จำนวน 960,000 ไร่เศษ ผลผลิตรวม 3.64 ล้านตัน มูลค่ารวมกว่า 8,000 ล้านบาท ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน 350,000 ไร่เศษ ผลผลิตรวม 300,000 ตัน
กราบพ่อคุณทศสร้างฝายทดน้ำช่วยการเกษ
มูลค่ารวมกว่า 2,000 ล้านบาทอ้อยโรงงาน จำนวน 650,000 ไร่เศษ
ตร
ผลผลิตรวม
เขียนเป็นจดหมาย
788,000 ตัน มูลค่ารวมกว่า
ชื่อของพ่อคุณทศ
7,800 ล้านบาทปาล์มน้ำมัน จำนวน 10,000 ไร่เศษ ผลผลิตรวม
ของดีมากมาย
18,000 ตัน
เล่าไป 3วัน
มูลค่ารวมกว่า 120 ล้านบาท
ไม่หมด
ยางพาราจำนวน
ของดีด่านคุณทศ
64,000 ไร่เศษ ผลผลิตรวม
ข้าวปลาอ้อยมันฉันม
25,000ตัน มูลค่ารวมกว่า
ี
1,200 ล้านบาท
โดยมีแหล่งรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรดังนี้
ไหนใครผ่านมาด่านคุณทศ
ข้าวโรงสีขนาดใหญ่ 48 แห่ง ขนาดกลาง 29 แห่ง และจุดรับซื้อ
รักไม่มีหมดสาวด่าน
46 แห่ง ปริมาณการรับซื้อ 4 ล้านตันต่อปี มันสำปะหลัง โรงแป้ง 35 แห่ง 161 ลานปริมาณการรับซื้อ 14 ล้านตันต่อปี
เป็นเมืองนาด่าน มาเนิ่นนานหลายปี
อ้อยโรงงาน 4 แห่ง ปริมาณการรับซื้อ 8.9 ล้านตันต่อปี
มาด่านขุนทศวันนี้
สินค้าการเกษตรที่หลากหลาย
กราบบารม
ได้แก่สินีค้าอัตลักษณ์หรือ GI
ปริ สุทโธ
จังหวัดนครราชสีมาของเรามีสินค้า GI มากที่สุดในประเทศไทยค่ะ มากถึง 11 รายการ ได้แก่เส้นไหมไทยพื้นบ้านอีสาน
สองมือพนม
กาแฟดงมะไฟ
ก้มกราบหลวงพ่อคุณ
ไวน์เขาใหญ่ ข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดกาแฟวังน้ำเขียว
พระผู้ทรงบุญ
เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน
ชีวิตนี้ท่านมีแต่ให้
มะขามเทศเพชรนนไทยผ้าไหมคึมมะอุบัวลาย ผ้าไหมปักธงชัย
มาด่านคุณทศ
น้อยหนาปากช่องเขาใหญ่และทุเรียนปากช่องเขาใหญ่ค่ะ
ไปกราบท่านอยู่ไม่ไก
สำหรับพืชมูลค่าสูงนะคะ มีดังนี้ค่ะ ทุเรียนจำนวน 9,700 ไร่เศษอะโวคาโดจำนวน 450 ไร่เศษ มะขามเทศเพชรนนไทยจำนวน 2,100 ไร่เศษ กาแฟดงมะไฟจำนวน 103 ไร่ กาแฟวังน้ำเขียวจำนวน 929 ไร่ น้อยหนาเพชรปากช่องจำนวน 12,800 ไร่เศษ พุทรานมสดจำนวน 800 ไร่เศษ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองจำนวน 10,000 ไร่เศษ
กล้วยหอมทองจำนวน 8,500 ไร่เศษ โกโก้จำนวน 290 ไร่ และละมุดจำนวน 2,225 ไร่ เป้าหมายที่จะทำให้เกิดขึ้นในภาคการเกษตร ผลผลิตที่สำคัญ 6 ชนิด มีมูลค่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 ได้แก่ ข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด ทุเรียน และกล้วยหอม กลุ่มองค์กรเกษตร และสถาบันการเกษตร ได้รับการพัฒนารายอำเภอ โรคใบด่างมันสำปะหลังลดลงจาก 30% เหลือ 20% มีพื้นที่ปลูกพันธุ์ต้านทานทนทานเพิ่มขึ้น จุดความร้อนในพื้นที่การเกษตรลดลง 10% เกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร 10% มีการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เพิ่มช่องทางการตลาด สินค้าอัตลักษณ์ มีการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ศูนย์บริหารและติดตามสถานการณ์ปริมาณผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดทำหน้าที่คาดการณ์ผลผลิตเกษตรออกสู่ตลาด รายสัปดาห์เพื่อบูรณาการหน่วยงานต่างๆ ด้านการตลาดและราคา งานที่จะดำเนินการปีงบประมาณ 2569 ลดการเผาในพื้นที่การเกษตร เป้าหมายจุดความร้อนในพื้นที่การเกษตรลดลง เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ เป้าหมาย 200 แปลง มีโครงการเงินทองจากกองฟาง โรคใบด่างมันสำปะหลัง เป้าหมาย ลดพื้นที่การระบาด เพิ่มพื้นที่ปลูกพันธุ์ต้านทานและก็ทนทาน เพิ่มผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้น การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป้าหมาย ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เพิ่มช่องทางการตลาด สร้างอัตลักษณ์ การทำนาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือว่าคาร์บอนต่ำ ข้าวโพด ลดต้นทุนทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อ้อย เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดพื้นที่เผาอ้อย ทั้งเผาก่อนตัดและเผาหลังตัด ควบคุมการระบาดของโรคใบขาวและหนอนกออ้อย ทุเรียน เป้าหมาย สร้างอัตลักษณ์เพิ่ม GI ใน 3 อำเภอ สร้างอัตลักษณ์ทุเรียนโคราชเพิ่มมูลค่า กล้วยหอมทอง เป้าหมาย จะทำข้อมูลการผลิต พัฒนาคุณภาพผลผลิตเพื่อส่งออกขยายพื้นที่การผลิตเพื่อการส่งออก
มาด่านคุณทศ ไปกราบ
ครับทั้งนี้ก็ยึดหลัก 3 ข้อในการปฏิบัติงาน ข้อแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของกฎระเบียบในการทำงานและแนวทางการปฏิบัติงาน ข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงานการทำงานก็ต้องมีผลลัพธ์ผลสำเร็จที่ชัดเจน ข้อที่ 3 เรื่องของการบูรณาการหน่วยงานร่วมกันในการทำงานเพื่อให้เกิดความสำเร็จอย่างยั่งยืนก็จะต้องเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานและให้เกิดความสำเร็จอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นสถานการณ์ด้านการเกษตร เป้าหมายที่จะทำให้เกิดขึ้นในปีงบประมาณ 2569 ของจังหวัดนครราชสีมา
รอติดตามผลงานและฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวเกษตรโคราชด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ
วันไหนใครผ่านมาด่านคุณทศ รักไม่มีหมดสาวด่านคุณทศ แสนดี เป็นเมืองหน้าด่าน มาเนิ่นนานหลายปี มาด่านขุนทดวันนี้กราบบารมีปริสุทโธ